White Channel เสนอ โลกสวยด้วยอิสลาม
เชิญครับ
แสวง เดี๋ยวช่วยเอากระเป๋าเอกสารกับเสื้อของฉันเนี่ยไปเก็บที่ห้องด้วยนะ
ครับผม เอ่อ แล้วพรุ่งนี้นายจะให้ผมเอารถออกกี่โมงดีครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นายมีประชุมที่สถานทูตตอนแปดโมงเช้านะครับ
อืม เอาเป็นว่าสักหกโมงครึ่งก็แล้วกัน
เยี่ยมเลยครับ เพราะว่าเส้นนั้นเนี่ยรถติดมาก ถ้าเกิดออกเร็วๆเนี่ยจะได้ขับสบายๆครับผม
อืม สมหมาย
ครับ
เดี๋ยวช่วยไปผสมน้ำอุ่นบนห้องให้ฉันด้วยนะ วันนี้ฉันเพลียแล้วก็อยากจะแช่น้ำอุ่นให้ผ่อนคลายสักหน่อย
แล้วจะให้นวดอโรมาให้ด้วยไหมครับ
อืมอืมก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวยังไงก็จะให้เด็กลงมาตามแล้วกัน
ครับ
แต่แดมีอะไรกินบ้างอะลุงวิน เอ้า
นี่ นี่มันของเจ้านาย ขี้ข้าอย่างแกอยู่ตรงโน้น ให้รู้จักที่ต่ำที่สูงบ้างเออ
อย่าให้แหวงมันได้ดิบได้ดีบ้างกันแล้วกัน โห อะไรอะ รสชาติอย่างกับน้ำล้างจาน นี่ พูดก็พูดนะลุงทำอาหารมาตั้งยี่สิบกว่าปีเนี่ยตั้งแก่งอกขนาดเนี้ย รสชาติมันพัฒนาบ้างเลยหรือไงฮะ ห่วยคงเส้นคงวาจริงๆเลย นี่ถ้าเอาไปให้หมาหน้าบ้านมันกินนะนะสงสัยหมามันคงจะเมินแง่แง่
นี่ไอ้หมาย แกมาก็ดีแล้ว บอกกระเทียมให้ฉันหน่อย เดี๋ยวฉันเนี่ยจะสับหอม
โอ้ยนี่ วันเนี้ย รถติดมากเลยไม่รู้มันจะรีบไปไหนกันนักกันหนา นายก็เร่งจังถนนก็มีอยู่แค่นั้นน่ะ โอ้นี่แต่ฉันบินได้นะฉันบินไปแล้ว นี่ ฉันแอบได้ยินนายคุยโทรศัพท์ด้วยนะเสียงอ่อยเสียงหวานมากเลยท่าทางจะเป็นสาวคนล่าสุดของนายที่อยู่แถวงามวงวานนั่นน่ะ
นี่แสวง จะพูดจะจาอะไรเนี่ย ระวังปากไว้บ้างก็ดีนะ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ปากก็ปากฉัน มั่วดักดานอยู่แต่ในกะลาอย่างแกจะไปรู้อะไร เนี่ยเจ้านายเราก็ใช่ย่อยนะ เรื่องพันเนี่ย ท่าทางจะเป็นกรรมพันธุ์ ดูทั้งคุณปู่คุณพ่อสิ เมียสามเมียสี่กันทั้งนั้น
เมียสี่แล้วยังไง ท่านก็ให้เกียรติตกแต่งออกหน้าออกตา ให้เกียรติเท่าเทียมกันทุกคนนะ
เชื้อไม่ทิ้งแถวไง คอยดูนะลูกชายของนายเนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนนายนั่นแหละ ลูกไม้หรือจะหล่นไกลต้น
แล้วแสวงล่ะ อยากจะไปอยู่ไกลๆบ้านนี้ไหม
ยิ่งไกลยิ่งดีเลยเบื่อมากเลยเนี่ยใช้อย่างกับขี้ข้า เออ นาย เออ <laughs> นายนายลงมาทำไมครับทำไมทำไมไม่เรียกครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปหา
ฉันก็แค่จะมาตามสมหมายให้ขึ้นไปนวด อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่พูดก็ไม่มีใครเขาหาว่าเป็นใบ้หรอกนะ
ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ใดที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันปรโลกแล้วไซร้ เขาก็จงพูดแต่สิ่งที่ดี หรือมิฉะนั้นก็จงนิ่งเสีย รายงานโดยอัลบุคอรี